ครับวันนี้ พี่น้ำพุ จากมูลนิธิกระจกเงาครับ พามา หาหมอที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับแล้วก็ พักเที่ยงครับ พามากินข้าวที่บิ๊กซีครับแจ้งวัฒนะครับ อ่าคุณมะครับ ครับดูบรรยากาศครับ ก็น้าขับรถแล้วก็ น้องอาสาครับมาจากพระนครศรีอยุธยาครับมาดูบรรยากาศรอบข้าง เป็นไงครับบรรยากาศ บิ๊กซีครับ แจ้งวัฒนะ นี่ครับพี่น้ำพุครับขอบพระคุณพี่น้ำพุ กระจกเงาและ มูลนิธิกระจกเงามากครับที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ครับ ครับน้อง มาจาก หนองแขมครับ อาสาครับมาพามาครับ นี่ก็ พระนครศรีอยุธยาครับ ขอมีน้ำใจครับของน้องๆครับ อา อาสา มากับมูลนิธิกระจกเงาครับพา ผมครับมาหาหมอครับ ขอบคุณพี่น้ำพุและทีมงานมูลนิธิกระจกเงาเป็นอย่างสูงครับ ครับฝากติดตามเพจ มูลนิธิกระจกเงาแล้วก็ กาลพลิกครับ แล้วก็ที่สำคัญที่รู้จักได้ก็ โครงการครับหวยให้ยืมครับมูลนิธิกระจกเงาครับ น้องแตงโมครับ จาก หนองแขมครับ น้องชื่ออะไรครับ ชื่อชื่ออะไรนะ ชื่อกาย ก้าอ่ากล้านี่ครับมาจากพระนครศรีอยุธยาครับ สุดยอดครับความมีน้ำใจครับ ให้ดูบรรยากาศอีกทีครับ ห้าง บิ๊กซี แจ้งวัฒนะ นี่ครับและน้าคนขับครับ ก้า พระนครศรีอยุธยาครับน้าคนขับจากมูลที่กระจกเงาครับ น้องแตงโมครับ จากหนองแขม พี่น้ำพุมูลนิธิกระจกเงาครับอันนี้ มะผมครับ คุณมะก็ ดูแล้วอ่ะ มีความสุขครับกับการกินครับ ครับบรรยากาศเป็นไงครับ ยอดครับ ขอขอบคุณน้องๆอาสาด้วยนะครับที่พามาครับ ที่สำคัญ แล้วก็ขอขอบคุณพี่นปุและทีมงาน มูลนิธิกระจกเงาเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ครับขอบคุณครับ